ที่จะเริ่มต้นใช้ระบบงานได้เนี่ยสิ่งที่ต้องจัดเตรียมก็คือส่วนของฐานข้อมูลต่างๆนะครับ โดยในส่วนของระบบงานเนี่ยจะแบ่งฐานข้อมูลเป็น 2 ส่วนหลักนะครับ ได้แก่ตัวแรกนะครับ ฐานข้อมูลทะเบียนลูกค้านะครับ ตัวที่ 2 คือฐานข้อมูลทะเบียนสินค้านะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมจะพาอธิบายไปทีละขั้นตอนนะครับผม โดยการเข้าใช้งานนะครับ หลังจากที่เราล็อกอินเข้าสู่ระบบแล้วเนี่ย มุมบนซ้ายมือที่เป็นปุ่มขีด 3 ขีดเนี่ยนะครับ เมื่อเรากดปุ๊บมันจะมีเมนูเป็นเหมือนลิ้นชักนะครับ เลื่อนออกมาสไลด์เลื่อนออกมา โดยสามารถกดเปิดแล้วก็ปิดได้ ถ้าปิดเราก็กดกากบาทนี้ไปนะครับ เป็นการปิดเมนูนะครับ โอเค เริ่มที่เมนูแรกนะครับ เมนูทะเบียนลูกค้านะครับ กดเข้าที่เมนูนะครับ เลือกที่ทะเบียนลูกค้านะครับ หลังจากเรากดเข้าเมนูทะเบียนลูกค้าแล้วเนี่ย เราจะเห็นตารางด้านล่างเป็นการ list รายการของลูกค้า ถ้าเรามีการบันทึกไว้แล้วเนี่ย มันก็จะ list เป็นบรรทัดบรรทัดไว้นะครับ โดยสามารถเพิ่มลบแก้ไขได้ในหน้าจอนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ กดปุ่มเพิ่มรายการนะครับ มันจะมีหน้า pop up ขึ้นมาเพื่อให้เราระบุรายละเอียดลูกค้านะครับ ได้แก่รหัสลูกค้า ชื่อลูกค้า ชื่อย่อเบอร์โทร อีเมล ประเภทลูกค้านะครับ ที่อยู่รายละเอียดต่างๆนะครับ โดยเราสามารถบันทึกรายละเอียดไว้เพื่อใช้ในการไปออกบิลขายนะครับ ก็คือเรามาเริ่มต้นบันทึกทะเบียนลูกค้าไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มใช้งานนะครับ ก็ใส่รหัสลูกค้ารายละเอียดลูกค้าไปให้เรียบร้อย จากนั้นกดปุ่มบันทึกไปนะครับอย่างเช่นผมสมมุติลองบันทึกเข้าไปให้นะครับ ลูกค้าทดสอบนะครับ ลูกค้าทดสอบอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ชื่อลูกค้าชื่อลูกค้าทดสอบเหมือนกันนะครับ ลูกค้าทดสอบเมื่อบันทึกรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยกดปุ่มบันทึกนะครับ ก็จะเป็นการบันทึกรายละเอียดลูกค้าลงไปนะครับ ข้อมูลเนี่ยมันก็จะหล่นไปอยู่ที่ตารางด้านล่างนะครับ เป็นข้อมูลที่เราได้มีการบันทึกไว้ ถ้าเราต้องการแก้ไขรายละเอียดนะครับ เราสามารถกดที่นี่นะครับ จะเห็นว่ามีปุ่มแก้ไขนะครับ เราสามารถกดแก้ไข มันก็จะ pop up หน้าจอรายละเอียดที่เราเคยบันทึกไว้เนี่ย เราสามารถมาคีย์แก้รายละเอียด อยากจะแก้ที่อยู่แก้เบอร์โทรแก้อะไรก็แล้วแต่ เมื่อแก้ไขรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยตามที่เราต้องการแล้วเนี่ย กดบันทึกนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะเห็นว่ามันจะมีคอลัมน์หนึ่งที่ชื่อว่าคอลัมน์สถานะใช่ไหมครับมีคอลัมน์นี้นะครับ มีตัว A แล้วก็มีตัว I นะครับ โดยตัว A เนี่ยหมายถึงว่า Active คือเปิดใช้งานอยู่ เมื่อออกบิลขายเนี่ยมันจะมี list รายการสถานะลูกค้าที่เป็นสถานะ Active ให้เราเลือกนะครับ ส่วน I นี่คือสถานะ inactive คือไม่ได้ใช้งานนะครับ เวลาไปออกบิลขายลูกค้าไหน บรรทัดที่เป็นตัว I เนี่ยสถานะเป็น inactive คือจะไม่มี list รายการให้เลือกนะครับ แต่มันก็ยังเก็บอยู่ในประวัติของทะเบียนลูกค้านะครับ โดยเราสามารถเปลี่ยนสถานะได้อย่างเช่น เรากดแก้ไขนะครับ ตัวสถานะเนี่ยจะอยู่ด้านล่างสุดนะครับ มันจะมีตัว เหมือนเป็นสวิตช์เนี่ยเรากดเข้าไปมันจะสลับนะครับ จากสี เขียวๆเป็นทึบๆเนี่ยถ้าเกิดกดมาเป็นด้านซ้ายเป็นทึบๆเนี่ยพอเราบันทึกไปปุ๊บเนี่ยเขาจะเปลี่ยนสถานะจาก Active เป็น ตัว I ให้นะครับ โดยเราสามารถเปลี่ยนกลับได้ก็คือวิธีการเดียวกันนะครับ ก็คือกดแก้ไขแล้วเราก็กดเปลี่ยนเป็น Active กดบันทึกไปนะครับ อีกกรณีหนึ่งอย่างเช่น กรณีที่เรามีการบันทึกลูกค้าแล้วอาจจะข้อมูลผิดหรือไม่ได้ใช้แล้วหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เราสามารถเลื่อนมาทางด้านขวาสุดนะครับ คอลัมน์ขวาสุดมันจะเป็นคอลัมน์ลบนะครับ กดลบแล้วก็กดยืนยันไป จะเป็นการลบ บรรทัดนี้รายชื่อลูกค้าเนี่ยออกจากฐานข้อมูลไปเลยนะครับ ก็คือเข้ามาก็จะไม่เห็นนะครับ โอเค ส่วนที่2นะครับจะเป็นการ ทำในส่วนของทะเบียนสินค้านะครับ ก็เช่นเดียวกันเข้าที่เมนูแล้วก็ไปที่ทะเบียนสินค้านะครับ ในหน้าจอทะเบียนสินค้าลักษณะก็จะคล้ายกันนะครับ มีการเพิ่มลบแก้ไขได้ โดยขั้นตอนแรกเราสามารถกดเพิ่มรายการนะครับ ตรงนี้เขาก็จะให้ใส่รหัสสินค้ารหัสลูกค้ารหัสสินค้าก็เหมือน SKU ของสินค้าเรานะครับ ถ้าเราได้มีการใช้เราได้มีการรันเราก็ใส่ไป 001 002 แล้วแต่ตามที่เราได้มีการ กำหนดไว้ในตัวระบบเรานะครับ ชื่อสินค้าสมมติผมใส่เหมือนกันสินค้าทดสอบ สินค้าทดสอบ นะครับ ชื่อย่อสินค้าอาจจะใส่เหมือนกันก็ได้ บางทีมันเป็นชื่อสินค้ายาวๆเราอาจจะมีชื่อเรียกสั้นๆ ชื่อเต็มอาจจะเป็น แชมพูว่านหางจระเข้ใส่อะไรก็แล้วแต่มีรายละเอียดแบบที่เป็นครบถ้วนนะครับ แต่ว่าชื่อย่อบางทีเราอาจจะเรียกว่าแชมพูว่าน หางจระเข้อะไรเงี้ยเราก็ใส่เป็นแค่ชื่อย่อ นะครับเหมือนหรือเป็นชื่อเรียกที่เราเรียกใช้งานแล้วเราเข้าใจง่ายๆอะไรเงี้ยนะครับ สินค้าทดสอบนะครับราคาขายเป็นเท่าไหร่ ราคาขายเนี่ยมันจะ ดึงไปแสดงตอนที่เราเปิดบิลขายนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมากรอกซ้ำถ้าเรามีราคาที่เราใช้อยู่แล้วเราก็กรอกไปสมมุติผมใส่เป็น 250ราคาทุนอาจจะเป็น100นะครับราคาทุนคือราคาที่เรารับมาราคาที่เราผลิตมาหรือเป็นราคาที่เราได้มานะครับ เราใช้ในการบันทึกไว้ก่อน ตอนนี้เรายังไม่ได้ไปออกรายงานอะไร แต่เราสามารถเก็บไว้เป็นประวัติได้นะครับ สามารถกด ที่ตรงรูปภาพนะครับ บันทึกรูปภาพเข้าไปได้ กดปุ๊บมันจะมี pop-up ขึ้นมาให้เราเลือกรูป เราก็เลือกรูปที่เราต้องการแนบเป็นรูปสินค้า แล้วเราก็กด เลือกรูปมานะครับหลังจากเรากรอกรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยก็กดบันทึกไปนะครับ ในส่วนของฐานข้อมูลสินค้าเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายกันกับตัวฐานข้อมูลลูกค้าก็คือมีทั้งเพิ่มรายการได้ กดที่แก้ไขได้ใช่ไหมครับ เนี่ยมันจะมีรูปตรงนี้เราสามารถแนบรูปไปได้นะครับ กดบันทึกนะครับ หรือสถานะก็เช่นเดียวกันมีทั้ง Active และ Inactive นะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายขวาสุดเช่นเดียวกันนะครับ ปุ่มลบกรณีที่เรา ไม่ได้ใช้สินค้านี้แล้ว หรือมันมีการเพิ่มแล้วมันผิดหรืออะไรเงี้ยเราสามารถลบบรรทัดนี้ลบ record นี้ออกจาก ทะเบียนสินค้าเราได้นะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งถ้าสังเกตดูมันจะมีปุ่มขวามือตรงนี้นะครับ ที่เพิ่มมาจากตัวฐานข้อมูลลูกค้านะครับ ตัว Share Link เนี่ยก็คือเป็นการ Copy Link สำหรับเอาไว้ไปผูกกับ Line OA ถ้าจำได้ตอนที่เราอบรมกันใช่ไหมครับ Line OA ตรง Rich Menu เนี่ย จะสามารถเอาลิงก์เนี่ยไปผูกกับตัว Rich Menu เพื่อที่ดึงรายละเอียดสินค้าได้ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ ผม Copy Link นี้มาใช่ไหมครับ แล้วผมต้องการเอาลิงก์เนี่ยไปผูกกับ Line OA สมมุตินะผมวางลงไปนะครับ เนี่ยมันจะเป็น list รายการสินค้าขึ้นมาโดยมีรูปมีราคาสินค้าเป็นรายละเอียดเนี่ยเราสามารถไปผูกที่ Line OA แล้วเราสามารถดึงรายละเอียดแบบนี้ลูกค้าก็จะเห็นรายละเอียดสินค้าที่เรามีอยู่ ในระบบของเราในร้านของเราได้นะครับ โอเค ในส่วนของฐานข้อมูลสินค้า และฐานข้อมูลลูกค้าเนี่ยก็สามารถเพิ่มลบแก้ไขได้ ดังรายละเอียดที่ได้แนะนำวิธีการทำงานไปนะครับผม